ฮัมเบิ
อ้าวห้ามเบิด
ร์ด น่า
อ้า ว
อ้าว
อ้าวโอ้
โอ
โตน้ครับ
น่าน
อ้าว อืม
ยิง
อ้าวอ้า
น่า
วเอ้าอ้าว
น น่า น สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกับอีสานบ้านฉันจ้าพอกันในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567จ้า มื้อนี้ก็พาพี่น้องล่องหวยล่องห้องคือเก่าจ้ามาใส่ตุ่มปลานะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
พิกัดกับบ้านน้องเมกตำบลห้วยข่าอำเภอพุนทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าอาหารใส่ก็คือเก่าจ้าโครงไก่สดกับห้ำจ้าไปลุ้นไปชมกับพ่อปามีกับแม่ปามีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิโศกสิหมานบ่จ้า
นะครับ
ไปกันเลยจ้า
โศกมันเป็นได้กันลุ้นน้ำกันจนหลังสุดท้ายไปแล้วครับพี่น้อง
แม่นจ้า ให้พ่อปามีเป็นผู้ใส่คือเก่าจ้า แม่ปามีเป็นผู้ยามจ้า บ่ได้ใส่ให้เบิ่งเบิดสุหลังเด้อจ้าพี่น้องจ้า พ่อปามีก็สิเป็นผู้เลือกหมองเลือกไม้เลือกทำเลจ้ะ เพราะว่ายางออกก่อนก็สิเห็นปลาลอยจ้ะ ตั้งแต่ก็สิใส่ซุ่มๆหาเลยจ้า มื้อนี้ก็มาสามไม้ที่เคยมาจ้ะพี่น้อง มารอบนี้น้ำลดลงกว่าเก่าบักหลายเลยจ้ะ ลุ้นนำกันคือเก่าจ้าสิโศกสิหมานว่าจ้ามื้อนี้ เหลือหลังสุดท้ายจ้า หลังสุดท้ายให้พ่อปามีใส่จ้ะ ใส่ขึ้นไปนะพ่อปามีเนาะ เราลุ้นกันตอนยามคือเก่าจ้ะ
ครับผมก็ได้เวลาย่ำแล้วครับพี่น้อง
มื้อนี้ทิมไว้ชั่วโมงครึ่งนะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
ไปลุ้นไปชมน้ำสาวอยู่บ้านในจ้ะพี่น้องมื้อนี้สิหมานคือหมู่บ้านบ่จ้ะ ไปจ้า
นะครับ ก็สีย่ามเป็นหลังสุดท้ายเป็นหลังแรกคือเก่าครับพี่น้อง ใส่หลังสุดท้ายแต่สีย่ามก่อนครับ
เป็นจังไดเนาะมื้อนี้ ไม้นี่เฮาเคยมาแล้วเนาะพ่อปามีเนาะ
แมนครับ กลับมาซ้ำมึงครับพี่น้อง
ถืออยู่หักบ่หลายโต
บ่หลายเนาะ
จ้า เฮามันอยู่ถึงนะ <laughs> หลังแรกจ้า ลุ้นนำกันคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง
แม่ป้ามีว่าอย่าเพิ่งนับครับ
อ๋อกำลังยามหลังแรกเนาะ
เคยมีอยู่เนาะ
แม่นจ้า อีกจ้า ลุ้นนำกันจ้ามื้อนี้สิได้หัวสิได้เฮ่บ่
<laughs>
บ่ถือกับหัวคือเก่า
อ้าวครับ
ไอ้กั้งพ่อก็มี สงสัยสิได้ปน
อย่าเพิ่งนับอย่าเพิ่งนับ อ๋อลุ้นนำกันยาวๆครับพี่น้อง
แต่ละหมองแต่ละไม้ก็สิบ่คือกันเนาะ
แม่นครับ
เอ้า
ปลาเข็ม
อุ้ยว่าแม่นปลาคอกลางเด้ ว่ามันถึกปลากลางสองว่าแม่นโอ้ตัวใหญ่เติบตัวปลากระทง อ๋อ ลุ้นกันต่อจ้า ลุ้นกันอีกจ้า อ้าวเป็นจังไดหลังนี่ เอ้ย
ตัวเดียวทน
<laughs> โอ้ อีกหลังจ้า ไอ้น้อง
อืม
สามโตหลัง
<laughs> อ้าวสามกับเทสามครับ
เอ้ยอย่ามาลายหลังกัน ถั่วก้นติ๊กเนาะมื้อนี้เนาะ
ท่านพ่อมกอยู่ครับพี่น้อง
เหลือหลายหลังอยู่ ดูกันอีกจ้า
ยามเลยบ่ยกเลยบ่ อ้าวยกสะก่อนแม่ป้ามีว่าครับ
ตั้งกระติกแล้ว เป็นจังไดมื้อนี้
อ้าวปลากังตัวหนึ่งครับ กับปลาซิวตัวหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ เป็นจังไดเนาะมื้อนี้ สาวอยู่เบาในเป็นจังไดเนาะมื้อนี้
สิได้หัวหรือสิได้ไหเนาะ
บ่ให้ดอก
<laughs> อ้าวลุ้นกันต่อหลังหน้าครับพี่น้อง
นู่นจ้ะอีกหลังหนึ่ง หากินน้ำขอน
ปลาก็คือจังลอยแซวอยู่เนาะแม่ป้ามี
จ้ะเห็นลอยอยู่
คือจังห้ำเฮาก็เคยแสบอยู่ เอา เป็นจังได เบิ่งครับมองใส่
นั่น เห็นโตอยู่หลังนี่เห็นโตอยู่
เห็นโตอยู่ครับ อ๋อ หลายที่สุดครับพี่น้อง
ตั้งแต่ยามมา
<laughs> อ๋อสิมีหลายขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
นั่นเริ่มเลยพ่อมีเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อย่าเพิ่งนับเนาะ
อย่าเพิ่งนับ เพิ่งนับอย่าเพิ่งนับ
อ้าวรวมกันแล้วยังบ่ทันซ้ำหลังหลายที่สุดเมื่อวานอยู่บ่
อ้าวมื้อวานกับมื้อนี้พอบ่มี
คนละไม้กันเนาะ
แม่นจ้าเมื่อวานเราไปไกลเด้ มื้อนี้บ่ไกลจ้า
ลุ้นกันต่อครับ
เป็นได้หลังนี้เป็นได้
บ่มีอาการบ่ได้หันมาเว้านำครับ เป็นจังได <laughs>
ไอ้กั้ง
ไอ้กังตัวหนึ่งปลาซิวตัวหนึ่งครับพี่น้อง
แม่นจ้า อยู่นำกันคือเก่าจ้าพี่น้อง หลายหลายหลังอยู่จ้า ว่าก็ยามมากหลายหลังคือกันเนาะ
แม่นครับ เด้พี่น้องเฮามา ดังไฟปิ้ง กินข้าวปลามาจากนี่เนาะ
แม่นจ้ะ แรงทำมาหากินจ้ะพี่น้องเดี๋ยวแต่ไผสิมาเนาะ
แม่นครับ แล้วแต่ไผสิมานนำครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
เอาลุ้นกันต่อหลังหน้าครับ
ฮะลุ้นนำกันอีกจ้า ลุ้นนำกันจ้า
ถือแน่อยู่ครับ
นับตัวได้
อ้าว มื้อนี้ก็ถือว่าได้เฮครับซ้ำนี่
<laughs> ดูนำกันเด้อจ้ามื้อนี้ เป็นจังไดน้อ กำลังทั่วก้นติ๊กเนาะ
แม่นครับ เป็นจังไดคือซอง
เห็นเลยเห็นเลย
อ้าวเห็นรอยครับ
เห็นเลยจ้าหลังนี่เห็นเลย เห็นเลย หลังนี่ใส่บ่ถ่วมเนาะ
แม่นครับ
อ้าว
ได้เห็นรอยยิ้มแล้วครับ
มันตรงนี้
อย่าเพิ่งนับเนาะ
อย่าเพิ่งนับ
โอ้ โตนครับหลังนี้
กลัวหมูเนาะ
แม่น
ยามมาจ้ะ
บ่มีหมองเทครับ เทถึงฟังครับหลัง
อย่าเพิ่งนับพอบ่มีอย่าเพิ่งนับ กำมุนเนาะ
แม่นครับ
นั่น
ซิวเขาครับพี่น้อง
เป็นปลาซิวเขาจ้า หลายใส่เนาะ
หน่อยก็มีใหญ่ก็มีครับพี่
รุ่นงามก็มีรุ่นน้อยก็มีรุ่นมกก็มีเนาะ
แม่นครับ
เอาลอยลอยพ่อปะมี่
ลอยอยู่ครับ
เอาใส่หลังนี่นะ เฮาใส่บ่ถ่วมเนาะ
แม่นครับ อ้าวลุ้นกันครับ
นั่น
อ้าว สวดครับสวด อย่าเพิ่งนับเนาะ
บ่ได้นับอุ้ยสิออกแล้ว
โอ้ขาดครับ
อุ้ย ชื่นช่ำหัวใจขึ้นมาน้อยนึงจ้า ลุ้นกันทุกหลังเลยจ้ะมื้อนี้
ลุ้นแบบหืดขึ้นคอแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ อุ้ยตัวใหญ่ถือกระปูกัดขนาดตัวใหญ่
บ่รอดเนาะ
บ่หลอดกระปูนี่เก่งแฮง
คือจังปลาเร็วกว่า
อ้าวอยู่ใน ตุ่มเด้
อ้าวลุ้นกันต่อหลังหน้าเลยครับพี่น้อง
มันมีห้ามเฮาบ่แสบบ่พอปะมิ อ้าว
อ้าว
แค่นี้แค่นี้ แบบนี้ไข่เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับก็แซ่บอยู่
รุ่นแบบข้อเหือดบ่พอปะมิ
หืดขึ้นคอ
ขึ้นคอ ลุ้นนำกันจนฮอดหลังสุดท้ายเด้อจ้าพี่น้อง อีกหลังจ้ะ หลังหนึ่งใส่อยู่หัวเนาะ
แม่นครับ
หลังหนึ่งใส่กลางจ้ะ ใส่แปรแหลมแปรบ่เนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
อ้าว
ยิง นะ
นี่
คันได้ซ้ำนี่มื้อนี้
ถือว่าสุดเนาะ <laughs> อ้าว สวยอยู่ครับ
คือซ้ำนี่ยังได้ยินเสียงหัวเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้สิเป็นจังได๋เอ้ย
<laughs> อ้าวแต่ละมือก็บ่คือกันครับพี่น้อง
หากินหาอยากเนาะ
ครับ ได้หัวแต่ละมือก็บ่คือกันครับ ได้ปีบแต่ละมือก็บ่คือกันเนาะ
แม่นจ้า
ความถือครับ ตามที่ยามมาก็ถือว่าใส่ได้อยู่ครับซ้ำนี่
แม่นจ้ะ
ถึงหาหกหลังมาที่เนาะ
แม่น ฮอยใหม่ๆพ่อปามี พี่น้องเฮาก็มาคือกันหากินหาอยากจ้า อ้าวคือขึ้นมาแล้ว
ลุ้นกันต่อครับ
นะกัน จะได้เนาะใจบ่ถ่วมหลัง
อู้เงียบครับ
ไม่มีอะไรสักตัว ของแท้
ลุ้นกันต่อหลังหน้าครับ
เฮ้ย เป็นจังไดหลังนี้
อ๋อ สองหลังต่อเนื่องเลยครับ
จ้า
ฝ่าวนอ
จ้า อีกหลังจ้าเขาคนละฟังเนาะ
แม่นครับ
เป็นจังไดเนาะ ฮะฮะ ฮะ ติงอยู่พ่อปะมี่
อ้า
นั่
ว
น ติงอยู่ติงอยู่
ได้ยิ้มอีกแล้วครับ มีหมองเทเลยเนาะทั้งลุมเนาะ
เอา สั้น อึ๊บ อึ๊บ เฮ้ย ซ้ำนี่สุดยอดแล้วจ้ามื้อนี้ ปลาซิวเขาจ้า โอ้มีไอ้กระเดิดน้ำตัวนี้ ปลาซิวเขาก็หลายใส่จ้ะ เอาหลุดกันต่อหลังนาจ้า เป็นจังไดหลังนี้เฮา หลังนี้เสนามเลิกได้หลังนี้ ตะกี้แต่ก่อนก็ว่าหากินน้ำค้อนเนาะ
แม่นครับ เงียบครับหลังนี้
มิดซีลี เป็นจังไดหลังนี้ นั่นถืออยู่ โอ้ย
จักโตละ
หาหกโตแต่ว่าใส่สวย ใส่ใหญ่จ้า
ได้ละมาเสมอใส่ใหญ่
นี่ใส่ใหญ่ ปลาซิวข้าวจ้า นี่
แต่อยู่หกแห้งครับพี่น้อง
โอ้ก็บ่ย่านแต่พ่อป้ามีแล้วก็ถือ
ถืออยู่บ่ล่ะ
เอาเห็นรอยอยู่
เห็นรอยอยู่ครับ
นั่นนั่นนั่นนั่
เอ้าอ้าว
น ก็ต้องจังสิ
ใส่สวยเนาะ
แม่นจ้า
เอ้ย
สวยจ้าหลังนี่พูดอุ้ยปีกหนึ่งเลยจ้า น้ำน้ำแม่ปลาหมี่ได้จ้าพี่น้อง
อ๋อกำลังได้หัว
ใสสวยจ้าใสสวย
กำลังได้กลับมายิ้มอีกครับ
ใสสวยจ้าเอา คือขึ้นมาเลยเนาะ
แม่นครับ
เอ้ยหลังนี่ งามสุดจ้ะ เอ้ย ตัวใหญ่ๆเลยจ้า เออแค่นี้แค่นี้พอปะมิ
เขาลุ้นนำกันเลยครับพี่น้อง
ได้รุ่นได้รุ่น
ได้ลุ้นเพิ่นว่า
ได้รุ่น เห็นรอยอยู่
เห็นรอยครับ
เห็นรอยเห็นรอย โอ้ยได้รุ่นจ้าได้รุ่น เอ้ย ไต่ค้อนไต่ค้อนจ้าไต่ค้อน ฮัมเบิ
อ้าวห้ามเบิดครับ
ร์ด ฮัมเบิร์ดจ้าพี่น้องจ้า
อ้าว โอ้ ได้ยิ้มครับหลังนี้
ขันฮัมเบิร์ดจ้าพี่น้อง เฮาอย่าได้พึ่งนับพ่อมีบอกแล้ว
โยดอยู่เนาะ
จ้า
สวยๆเลยเนาะ เห็ดอ้วนโตนเลยครับ
จ้า หัวดังเลยเนาะ
หัวดังครับคะแนน
หัวดังตอนถ่ายอีกเลยจ้า
ว่าแต่สิบ่มีแบบนี้ครับพี่น้องมื้อนี้
ยังว่าลุ้นไปนำกันจ้า
อย่าเพิ่งนับเนาะ
แมน
อ้าวที่สุดแล้วครับหลังนี้เนาะ
แมนจ้า
ของมื้อนี้ครับ
ห้ามเบิดนำเด้ เอ้
อ้าว
ย ดูกันต่อจ้า หลังสุดท้ายจ้า ลุ้นนำกันจ้าสิแฟนรอบ่จ้า จังไดเนาะ อ้าว
อ้าว ถืออยู่ครับ
รอบ่แห้งเนาะ
รอค่อยๆ
รอค่อยๆเพราะเขาวัดเขาว่าใดเนาะ
เอาเทครับ
รอบ่แห้งเนาะพอมีเนาะ
ครับ เอาปีนเอาเลยเด้อ
จ้า
ครับผมก็ย่ำครบทุกหลังครับ
แม่นจ้า <laughs> มื้อนี้กะมานอยู่เนาะพอปะมีหังมานบ่แห้งจ้ะ
มันค่อยๆครับ
จ้าก็มาเฮ่ๆถ่ายๆเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
หากินแต่ละมื้อก็บ่คือกันเด้อจ้าพี่น้องจ้าเบิ่งผลงานโดยรวมเลยจ้า จ้าผลงานเฮาจ้ะ
ผลงานเฮาก็ ประมาณเครื่องกระติกเนาะ
แม่นจ้ะก็มีใส่สวยอยู่จ้ะ แต่ว่าหากถือบ่หลายเนาะพอปะมีเนาะ
แม่นครับ
มาเฮที่หลังจ้ะ
ครับผมก็เป็นเรื่องปกติครับพี่น้องหากินหาอยากก็มีมือมันมือบอเนาะ
แม่นจ้ะ
มือได้น้อยมือได้หลายครับ
มื้อนี้ก็มันมาแห้งนะพอปะมีเนาะ
ครับผม
พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันไปคลิปหน้าจ้า